มีใครบ้างไหมครับที่ชอบกินพวกข้าวผัดหรือว่าขนมจีน ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะมองสิ่งของเหล่านี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยก็ได้ เคยคิดกันบ้างหรือเปล่าครับว่าแค่ข้าวผัดธรรมดาเนี่ยมันก็สามารถฆ่าคนได้นะ แล้วก็ไม่ใช่ฆ่าแบบธรรมดาด้วยนะ แต่ว่าตายแบบทรมานสุดๆกันเลย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็กลับมากับอีกหนึ่งเรื่อง dark ของของรอบตัวเราที่มันดูเหมือนกับจะไม่มีพิษไม่มีภัยอีกแล้วครับ หลายๆคนบอกผมฟังรายการแอดจบทุกตอนนี้มีหวังไม่ต้องกินไม่ต้องใช้อะไรเลย จะจับอะไรจะเจียอะไรนี่มันมีเรื่องอันตรายทุกอย่างไหนก็เอาเป็นว่าเราก็อยากหยิบเรื่องมาเล่าฟังให้เตือนภัยกันนะเนอะซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นมาเมื่อเย็นวันหนึ่งของเดือนเมษายนในปี 2013 ครับที่ก็ได้มีพ่อแม่ลูกนามสมมุติว่าตระกูล A ก็แล้วกันนะครับเขาก็กำลังกินข้าวผัดเป็นมื้อเย็นอยู่ แต่ทว่าในวันนั้นเองเนี่ยคุณแม่ก็เหมือนกับว่าจะทำงานหนักฮะเธอก็เลยกินอะไรไม่ค่อยลง ก็เลยปล่อยให้คุณพ่อกับลูกชายอายุ 17 เนี่ยนั่งกินข้าวผัดด้วยกันจนหมด โดยในมื้อนี้นะครับลูกชายก็ได้กินส่วนของแม่ไปด้วยเนื่องจากว่าเขาเสียดายเนอะและแล้วหลังจากนั้นได้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยทั้งคุณพ่อและคุณลูกนะครับก็เกิดอาการคลื่นไส้อยากจะฮากแตกฮากแตนขึ้นครับ โดยคุณพ่อเนี่ยก็มีทั้งอาการปวดท้องบิดเบี้ยวแล้วก็อยากจะขี้พุ่งร่วมด้วยเลย ดังนั้นเองคุณพ่อที่ทำงานเป็นเภสัชกรนะครับเขาก็เลยไปหยิบยาแก้อาการท้องเสียแล้วก็อาเจียนมาฮะให้ตัวเองกินแล้วก็ให้ลูกกินด้วย ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อได้กินยาเข้าไปนะครับ อาการของคุณพ่อเนี่ยก็กลับมาดีขึ้นครับ แต่ว่าอาการของคุณลูกนี่สิกลับดูไม่เป็นปกติขึ้นมาสักนิดเลยครับหนำซ้ำนะครับ ลูกก็ยังเริ่มมีอาการตัวร้อนไข้ขึ้นจนในที่สุดเนี่ยคุณลูกก็ต้องนอนติดเตียงเป็นเวลา 2 วันนะครับ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อก็ตามหายาต่างๆ มาให้เขารับประทานครับ ไม่ว่าจะเป็นแอสไพรินหรือว่าชื่อยาอะไรก็ตามที่แอดไม่เข้าใจชื่อนะครับ แต่ถ้าว่าสิ่งต่างๆที่พ่อได้ให้ไปเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไม่เป็นผลเลยครับ เพราะว่าลูกชายอายุ 17 คนนี้นะครับในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มมีอาการกระสับกระส่ายแล้วก็เหนื่อยลงจนแบบแทบลุกไม่ขึ้นเลย จนในที่สุดนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจเอาตัวเขาไปเข้าโรงพยาบาลฮะที่เมื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยอาการแปลกๆ ซึ่งคุณหมอสามารถเห็นได้จากลูกชายเลยนะครับ ก็คือลูกชายของเขาเนี่ยมีอาการตัวเหลืองเป็นพิเศษครับคือเหลืองแบบดีซ่านเลยเนี่ยแหละเหลืองเข้าลูกตาเลย นอกจากนั้นนะครับหัวใจของลูกชายเนี่ยก็ยังได้เต้นเร็วผิดปกติด้วยคือเต้นเร็วเหมือนกับว่าเพิ่งไปออกกำลังกายมานะครับทั้งที่ตลอด 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายนะครับเขาได้นอนติดเตียงอยู่ตลอดเลย คุณหมอก็เลยตีความว่าลูกชายเนี่ยน่าจะมีอาการอะไรเกี่ยวกับตับหรือเปล่า เพราะว่าปกตินะครับตับของเราเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการดูดสารพิษแล้วก็สารเหลืองๆตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบิลิรูบินนะครับออกมาจากร่างกายฮะไปแปลเป็นอย่างอื่นกัน ซึ่งสารนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในเม็ดเลือดแดงเวลามันสลายตัวนะครับ แต่ถ้าหากอยู่มาวันหนึ่งมันเกิดอาการผิดปกติขึ้นกับตับหรือว่าถุงน้ำดีเราเนี่ยไอสารเหลืองๆพวกนี้นะครับมันก็จะไปกระจายอยู่ในเลือดเราฮะส่งผลให้ร่างกายเราตัวเหลืองนั่นเองนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนเป็นดีซ่านนะครับเขาถึงต้องตัวเหลืองนั่นแหละครับคุณหมอก็เลยได้สันนิษฐานว่าลูกต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับตับแน่แต่ว่านั่นยังไม่พอครับเพราะว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณหมอก็ได้พบว่ากล้ามเนื้อของลูกนะครับมันก็เริ่มเสื่อมลงฮะคือละลายไปเข้าสายเลือดเลยทีเดียวหลังจากนั้นไตของลูกนะครับก็วายไปเช่นกันหมอก็เลยแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่ว่าจะเอาเลือดของลูกคุณเนี่ยไปตรวจหน่อยดีไหมเผื่อว่ามันจะมีอาการติดเชื้อไวรัสติดพิษแบคทีเรียอยู่ในกระแสเลือดอะไรแบบนี้ซึ่งในขณะที่คุณหมอกำลังอธิบายอยู่นั่นนะครับคุณพ่อก็แบบทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวครับหมอก็เลยถามว่าเป็นอะไรครับคุณพ่อผมปวดขี้ฮะ นั่นก็เพราะว่าไอ้พิษของอาหารที่กินไป2วันนั้นนะครับมันยังอยู่ที่คุณพ่อเลยครับคุณพ่อก็อาการไม่ดีขึ้น คุณแม่ก็เลยบอกให้คุณพ่อเนี่ยไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวอยู่ที่นี่เนี่ยแม่จัดการให้เองนะจ๊ะ ที่เมื่อพูดจบปุ๊บเนี่ยคุณพ่อก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปจุดๆเลยครับส่วนทางคุณแม่เนี่ยก็คุยกับคุณหมอต่อแล้วก็ตอบตกลงฮะว่าให้คุณหมอเนี่ยสามารถเก็บตัวอย่างเลือดจากลูกชายของเขาเนี่ยไปทดลองในห้องแลบได้ครับแต่ผลการทดลองที่ออกมาก็น่าทึ่งมากครับคือเลือดของลูกชายเนี่ยปกติหมดเลยไม่มีทั้งพิษไม่มีทั้งไวรัสหรือว่าไม่มีทั้งแบคทีเรียเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงตอนนี้เนี่ยเนื้อเยื่อตับของลูกชายของเขานะครับก็ได้สูญเสียจนถึงขั้นกู่ไม่ขึ้นแล้วครับแพทย์เนี่ยจึงแนะนำให้ปลูกถ่ายตับใหม่โดยด่วนครับซึ่งคุณแม่ก็ยินยอมแต่ถ้าว่ายังไม่ทันที่เวลาปลูกถ่ายตับมันจะเริ่มขึ้นเลยนะครับสมองของลูกชายเขาเนี่ยก็เกิดมีอาการผิดปกติขึ้นอีกอย่างครับก็คือบวมน้ำขึ้นมาซึ่งชื่อมันก็ได้อธิบายแล้วนะว่าอาการมันจะเป็นยังไงก็คือมันจะมีของเหลวจำนวนมากนะครับหลั่งไหลมาสะสมอยู่ในสมองของลูกชายเขาครับที่เมื่อของเหลวมันระบายไม่ออกในสมองมันก็โตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมและด้วยความที่สมองมันอยู่ในกะโหลกนี่ไงมันก็ผุดออกไปข้างนอกไม่ได้ครับมันก็ดันดันดันกะโหลกนั่นแหละจนกระทั่งในที่สุดโป๊ะลูกชายอายุ17ปีของเขานะครับก็ได้เสียชีวิตลงในที่สุด ซึ่งก่อนที่เราจะไปไขปริศนากันว่าเอ๊ะทำไมลูกชายคนนั้นเขาถึงเสียชีวิตไปหลังจากกินข้าวผัดเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแอดก็ขอชวนเพื่อนๆไปฟังกับอีกเรื่องราวหนึ่งที่คล้ายๆกันดีกว่าซึ่งอันนี้เนี่ยมันได้เกิดขึ้นที่ภาคอีสานครับเป็นเรื่องของครอบครัวตระกูลหนึ่งที่เขามีลูกด้วยกันอยู่6คนครับก็คือลูกชาย3แล้วก็ลูกสาว3ที่ในเย็นวันนั้นเนี่ยลูกชายกับลูกสาวทั้งหมดนะครับก็ทนรอพ่อแม่กลับมาบ้านไม่ไหวฮะลูกๆทั้งหมดก็เลยได้เอาขนมจีนน้ำยาลาวที่เหลือจากเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยออกมากินครับ ซึ่งเมื่อเปิดมากินนะครับพวกเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆเล็กๆครับก็เลยทำให้3คนใน6คนนั้นนะไม่ได้กินหมดไปเลยทีเดียวคือจกๆไปนิดนึงแล้วก็แบบรอพ่อแม่กลับมาแล้วไปหาของกินอะไรอย่างอื่นดีกว่าแต่ถ้าว่าอีก3คนที่เหลือก็คือพี่ชายคนโต2คนกับน้องสาวคนเล็กสุด1คนนะครับแกทนความหิวไม่ไหวแกบอกโอ๊ยกินมันตุตุแค่นี้จะเป็นอีหยังก็เอาน้ำยาพวกนี้เนี่ยราดเข้าไปเดี๋ยวมันก็กลบกลิ่นเองแล้วก็ลวกขนมจีนน้ำยาเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งนั่นเองแหละครับก็เลยได้ทำให้หลังจากที่พวกเขาได้กินข้าวไปประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับน้องสาวคนเล็กที่มีอายุอยู่เพียง 7 ขวบเนี่ยก็เริ่มมีอาการคลื่นไส้ฮากแตกฮากพุ่งออกมาครับแล้วอยู่ๆการหายใจของเธอเนี่ยมันก็มีอาการติดขัดขึ้น <gasps> จนกระทั่งพ่อแม่เมื่อเห็นดังนี้นะครับก็ไม่รอช้าครับรีบนำตัวคุณน้องสาวนี้เนี่ยส่งเข้ายังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลย ซึ่งเมื่อมาถึงโรงพยาบาลนะครับมันก็ได้เกิดเรื่องที่น่าปวดหัวขึ้นมาอีกฮะก็คืออยู่ๆลูกๆทั้ง5คนที่เหลือเนี่ยก็มีอาการฮากแตกฮากพุ่งคลื่นไส้อะไรกันด้วยคือบางคนนี่ก็เวียนศีรษะแบบลุกไม่ขึ้นเลยนะครับโดยเฉพาะพี่ชายคนโตเนี่ยที่ก็ได้มีอาการหนักๆคล้ายๆกับน้องสาวตามมาเลยขณะที่ว่าเขาต้องป่วยล้มนอนเตียงโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็เอาเครื่องช่วยหายใจมาติดตั้งด้วย ซึ่งแพทย์ก็ได้ตีความว่าอาการป่วยที่ทั้งหมดได้เป็นแบบนี้นะครับมันก็หนักหนาสาหัสขนาดที่ว่าโรงพยาบาลเล็กๆใกล้ๆบ้านหลังนี้เนี่ยไม่น่าจะรักษาได้แล้วครับ ทางโรงพยาบาลนะครับก็เลยตัดสินใจส่งเด็กทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนไปยังโรงพยาบาลใหญ่กว่าที่มันอยู่ในตัวเมืองทันทีเลยนะครับซึ่งในระหว่างที่รถพยาบาลกำลังขนเด็กทั้งหมดไปนะฮะอาการของน้องสาวสุดท้องนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะร้ายแรงขึ้นครับคือเธอเนี่ยมีภาวะเลือดออกในปอดอย่างรุนแรงที่ก็หมายความว่าน้ำเลือดนะครับมันจะไปท่วมอยู่ในปอดทำให้เธอหายใจไม่ได้ฮะแล้วเลือดเนี่ยมันก็ไปพุ่งตามหลอดลมอะไรต่างๆที่เมื่อเป็นแบบนี้นะครับพี่พยาบาลที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยก็ต้องพยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ยื้อเวลาน้องสาวให้ได้มากที่สุดครับซึ่งเมื่อมาถึงโรงพยาบาลในตัวเมืองนะครับน้องสาวก็มีอาการโคม่าขั้นสุดแล้วครับ คือนอนเป็นผักไม่ขยับไม่รู้สึกตัวอะไรแล้วนะครับนอกจากนั้นเองอาการกล้ามเนื้อของน้องสาวเนี่ยก็มีอาการหดเกร็งอย่างรุนแรงครับจนกระทั่งหมอเนี่ยแทบทำอะไรไม่ถูกเลยและแล้วเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงหลังจากที่ทั้งหมดได้มาถึงโรงพยาบาลนะครับน้องสาวสุดท้องอายุ7 ขวบเนี่ยก็ได้จากไปครับ ซึ่งหลังจากที่ได้สอบประวัติคนไข้นะครับหมอก็พบว่าเด็กๆทุกคนนั้นน่ะได้กินขนมจีนค้างคืนที่อยู่ในตู้เย็นมาหมดเลยครับที่ประวัติของขนมจีนนั้นก็คือ เมื่อ3วันที่แล้วก็คือช่วงเวลาประมาณวันพฤหัสนะครับคุณแม่เนี่ยก็ได้ซื้อขนมจีนมาเพื่อจะเอาไว้กินด้วยกันกลางทุ่งนานะครับแต่ทว่ามันก็มีเยอะเกินไงครอบครัวนะครับก็กินไม่หมด ในตอนกลับบ้านเนี่ยคุณแม่ก็เลยเก็บขนมจีนกลับมายัดไว้ในตู้เย็นนะครับเพราะว่าเสียดาย ขนมจีนนะครับก็เลยได้ถูกเก็บอยู่ในตู้เย็นไว้อีกประมาณ2วันต่อมาก่อนที่ลูกๆทั้งหมดนะครับจะหยิบมากิน และนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ลูกๆทุกคนนะครับมีอาการเดี้ยงจนต้องนอนติดเตียงโรงพยาบาลกันหมดเลยครับโดยเฉพาะลูกชายคนโตในตอนนี้เนี่ยที่ก็เริ่มมีอาการป่วยหนักหนาขนาดต้องเอาเครื่องช่วยหายใจเอาน้ำเกลืออะไรมาเจาะปากกันหมดแล้วที่เมื่อหมอได้ตรวจภายในร่างกายนะครับก็พบว่าลูกชายนี้เนี่ยเขาก็มีอาการตับอักเสบอย่างรุนแรงครับคุณหมอก็เลยต้องให้ยาหลายขนาดเลยเช่นนีโอไมซินแลคทูโลสแล้วก็อีกเช่นเคยครับยาต่างๆนานาที่แอดก็ไม่รู้ว่าจะออกเสียงชื่อมันว่ายังไงนะครับแต่ก็เอาเป็นว่า มันก็คือตัวยาที่เอาไว้ใช้รักษาอาการตับแล้วก็จะพยายามพยุงชีวิตของคุณลูกชายกันแล้วกัน ส่วนเด็กๆอีกคนอื่นที่มีอาการป่วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีอาการคลื่นไส้ท้องเสียรวมด้วยครับ ซึ่งความรุนแรงเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามไอ้หนมจีนที่เขาได้กินเข้าไปเนอะ ที่ในเวลาต่อมานะครับ เด็กๆทุกคนเนี่ยก็สามารถรักษาได้ครับ คือผ่านไป 8 วัน 2 คนก็หาย 9 วันก็หายบางคนแล้วก็ 12 วันก็หายหมดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็เลยได้ทำให้ลูกๆทั้งหมดเนี่ยสามารถฟื้นกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่บ้านด้วยกันอย่างปกติสุขได้ครับ ซึ่งเมื่อฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอเดากันออกแล้วใช่ไหมครับว่า ต้นเหตุของสาเหตุทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมันก็น่าจะเกิดจากสิ่งที่พวกเขาได้กินไปอย่างแน่นอนเลย แต่ถ้าว่าทำไมกันล่ะ กับการกินแค่อาหารธรรมดาธรรมดาแบบนี้มันถึงได้ตาย เอ๊ะ หรือว่าจะมีใครเอายาพิษมาวางกันหรือเปล่า แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่คดีไดอารี่นะครับ นี่มันเป็นดาร์กไดอารี่ ที่ก่อนจะไปเฉลยเรื่องราวทั้งหมดนะครับแอดก็ต้องขอย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวของข้าวผัดเรื่องแรกให้มันจบอีกหน่อยดีกว่า นั่นก็คือข้าวผัดที่คุณพ่อแล้วก็คุณลูกตระกูล A ได้กินเข้าไปในตอนแรกนะครับ มันไม่ใช่ข้าวผัดสดฮะ แต่ว่าเป็นข้าวผัดที่ทำมาจากข้าวที่เหลือค้างคืนเอาไว้แล้ว1คืนนั่นเอง ก็เพราะว่าเวลาจะทำข้าวผัดให้อร่อยนะครับ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะรู้กันใช่ไหมครับว่าเราควรจะทิ้งข้าวผัดไว้ค้างคืน1คืนก่อน เพื่อที่ว่าข้าวนะครับมันจะได้แห้งผัดออกมาแล้วจะไม่ได้แฉะนั่นเอง ซึ่งเมื่อหลังจากที่คุณแม่ได้ทำข้าวผัดไปในคืนก่อนหน้านั้นนะครับ มันก็เยอะเกินครับ ครอบครัวกินไม่หมด ครอบครัวเนี่ยก็เลยได้เก็บข้าวผัดนี้เนี่ยเอาไว้ในตู้เย็น หลังจากนั้นนะครับก็จะเอามากินต่อในวันต่อมา
แต่ถ้าว่าพอเอาข้าวผัดออกมาตั้งนอกตู้เย็นรอให้มันอุ่นขึ้นแล้วเนี่ยทางครอบครัวนะครับเขาก็ไม่ได้กินเลยทีเดียวไงคือเอามาตั้งแล้วก็เข้าตู้เย็นแบบนี้ถึง 2-3 รอบนะครับด้วยเหตุที่ว่าระหว่างที่เขาตั้งเนี่ยมันก็เกิดมีธุระด่วนที่ครอบครัวเนี่ยจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกก่อนครับซึ่งเมื่อทำแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ลูกชายอายุ 17 ของครอบครัวนะครับเกิดอาการงอแงมากครับแบบแม่หนูหิวหนูหิวหนูจะรอไปข้างนอกไม่ไหวแม่ก็เลยแบบหิวมากใช่ไหมอ่ะเอานี่ไปลองท้องก่อนแล้วกันอะไรนะแม่มันก็คือน้ำสมุนไพรของดอยคำยังไงล่ะน้ำอเจ้าเนี่ยรู้จักไหมอเจ้าอเจ้ามันคืออะไรเหรอแม่ ช่างมันเถอะรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์ดื่มแล้วหอมอร่อยนั่นเองนี่เอาจริงๆนะถ้าแม่มีเวลานั่งกินข้าวผัดกับแกนะแม่จะเอากล่องอเจ้าได้มาแกะใส่แก้วแล้วก็ให้น้ำไม่ได้ไปกินหอมเลยเพราะรู้ไหมว่าน้ำนี่เวลาจะดื่มมันต้องแกะใส่แก้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลารีบๆดื่มเข้าไปก่อนไปซึ่งเมื่อพ่อได้ยินแบบนี้นะครับคุณพ่อก็แบบเกิดอาการอยากจะกินน้ำอเจ้ามากเลยก็เลยบอกแม่พ่อขอด้วยสิโอ้ยคุณคะน้ำอเจ้าอีฉันซื้อมามีแค่กล่องเดียวค่ะเอาคุณเอาน้ำถั่งเช่ากับเห็ดหลินจือนี่ไปกินแล้วกันมันจะได้เอาไว้บำรุงสุขภาพมนุษย์วัยทำงานอย่างคุณนะคะซึ่งผัวก็แบบไม่เอาไม่เอาผัวอยากจะลองน้ำอเจ้าเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะคุณถ้าคุณอยากจะไปซื้อมากนะครับก็เข้าไปกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของ FNDiary เลยเขามีขายอยู่แต่ฉันว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยเรารีบไปธุระกันได้ก่อนแล้วไปเดี๋ยวจะสายแล้วนั่นแหละครับข้าวผัดอันนี้นะครับมันก็เลยได้ถูกเอามาวางข้างนอกแล้วก็วางเข้าตู้เย็นอยู่แบบนี้เป็นเวลาถึง 2-3 วันเลยครับ
ก่อนที่จะเอามากินอย่างจริงจังเลย ซึ่งก่อนกินนี้เนี่ยคุณแม่นะครับก็ได้มีการเอาข้าวผัดเนี่ยไปผัดในกระทะใหม่ครับเพราะคิดว่าเธอเนี่ยจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยความร้อนครับ แต่ถ้าว่าผลเราก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าลูกชายนี่เนี่ยก็ต้องตับพังจนกระทั่งเสียชีวิตอยู่ดี คือเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆพอจะเห็นอะไรที่เหมือนกันใน2เคสนี้หรือยังครับ ก็คือ1ฮะ อาหารนี้เนี่ยมันได้ถูกเก็บค้างคืนไว้ แล้วก็2อาหารที่ถูกเก็บค้างคืนเนี่ยมันเป็นพวกแป้งทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหรือว่าขนมจีนนะครับเอาเป็นว่าเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คืออาการที่ทั้งหมดทุกคนได้เป็นนี้เนี่ยเขาเป็นอาการที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Fried Rice Syndrome หรือว่าโรคข้าวผัดนั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่าไอ้โรคนี้เนี่ยตอนแรกที่มันได้ถูกพบเจอนะมันได้ถูกพบที่อเมริกาไงจากการที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับมักจะป่วยหลังจากที่ได้ไปกินข้าวผัดจากร้านอาหารจีนครับไอ้คนสมัยนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะการป่วยแบบนี้มันต้องเป็นฤทธิ์ของข้าวผัดแน่เลย ก็เลยโบยไปว่าร้านอาหารจีนส่วนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยมันทำอาหารไม่สะอาดครัวสกปรกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตามภาษาคนอเมริกาฮะก็ไปฟ้องร้องให้คนเนี่ยมาเช็คตามร้านอาหาร แต่ปรากฏว่าพอมีพนักงานมาเช็คตามร้านอาหารนะครับก็พบว่าร้านอาหารเนี่ยมันไม่ได้สกปรกอะไรเลยครัวเคอก็สะอาดอยู่ตลอด นั่นก็เพราะว่าสาเหตุจริงๆนะครับมันไม่ได้อยู่ที่การใช้เครื่องมือปรุงนะสิแต่ว่ามันอยู่ที่ข้าวครับ เพราะอย่างที่บอกคนเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้กันว่าเวลาจะทำข้าวผัดให้อร่อยเนี่ยมันก็ต้องทิ้งค้างคืนเอาไว้ก่อนหนึ่งคืนหลังจากที่หุงมาแล้วนะครับ นั่นแหละฮะไอการทิ้งข้าวค้างคืนแบบนี้เนี่ยมันก็เลยได้ทำให้ข้าวนะครับมันเกิดแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ที่จะเข้าไปทำลายทั้งตับไตไส้พุงของเราได้ครับ ซึ่งเจ้าแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยมันมีชื่อเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ว่า Bacillus cereus นะครับที่เมื่อคุณหมอได้เอาชิ้นเนื้อจากตับของคุณน้อง7ขวบที่เขาได้กินขนมจีนไปมาตรวจนะครับก็พบว่ามันมีอาการตายโดยการถูกกัดกินจากแบคทีเรียชนิดนี้จริงๆครับนอกจากนั้นเนี่ยหมอก็ยังได้มีเอาซากอ้วกนะฮะของฮากที่พี่ๆน้องๆทั้งหลายแหล่มาตรวจด้วย ซึ่งก็แหมหมอเขารอบคอบเหลือเกินเก็บซากฮากมาตรวจ คุณหมอนะครับก็ได้พบซากแบคทีเรียชนิดนี้อยู่เช่นกันเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเจ้าแบคทีเรียที่พูดชื่อยากตัวนี้แอดขอเรียกว่าแบคทีเรีย B ก็แล้วกันนะครับ มันเนี่ยเป็นแบคทีเรียที่สามารถค้นพบได้ทั่วไปในอาหารหลากชนิดที่เรากินเลยนะฮะ ตั้งแต่เนื้อนมไข่ข้าวผักซีเรียลแห้งๆกรอบๆเนี่ยมันก็ยังมีเลย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะครับแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้ในดินนะฮะที่พอสัตว์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะสุโคสุกบือได้กินเข้าไปหรือว่าพืชที่มันงอกมาใช่ไหมครับไปแตะโดนดินเนี่ยแบคทีเรียพวกนี้นะครับก็จะมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีปริมาณมากขนาดที่ว่าสามารถฆ่าเราได้นะครับ แต่ถ้าว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเรานะครับทิ้งให้แบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยมันเติบโตในอาหารของเรามานานขึ้นครับ ที่มันจะมีปริมาณเพิ่มขนาดที่ว่าถ้าหากใครกินเข้าไปเนี่ยอาหารจะกลายเป็นพิษเลย ซึ่งทำให้เรามีผลตั้งแต่ปวดหัวท้องเสียคลื่นไส้ฮากแตกฮากแตนหัวใจเต้นรัวขี้พุ่งเรี่ยวแรงไม่มีแล้วก็อาการอื่นๆมากมายที่ทำให้ร่างกายเราได้รวนอีกเยอะแยะเลยนะครับ และทายซิว่าสิ่งที่แบคทีเรียพวกนี้ชอบมากในการไปเติบโตที่สุดเนี่ยมันคืออะไรครับ
มันคืออาหารจำพวกแป้งฮะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยก็จะมีแบบพวกน้ำตาลที่เป็นอาหารออกมาแล้วก็ทั้งเย็นๆชื้นๆใช่ไหมสามารถไปเติบโตได้อย่างดีมากเลยครับ โดยอุณหภูมิที่แบคทีเรียเหล่านี้จะสามารถเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 5-57 องศาเซลเซียสนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คืออุณหภูมิห้องของเราที่อยู่นี่แหละ ยิ่งบ้านเราร้อนชื้นแบบนี้นะ มันยิ่งเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียพวกนี้มากเลยครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะครับ คือมันสามารถทนความร้อนได้สูงแล้วก็ตายยากด้วยครับ คือถึงแม้ว่าเราจะเอามันมาผ่านความร้อนนะ ก็ว่ากันว่าต้องผ่านความร้อนที่สูงมากถึง 120 องศา แล้วก็ผ่านเป็นเวลากว่า 80 นาทีนะครับ ถึงจะฆ่ามันได้ เรียกง่ายๆก็คือมันต้องผัดจนกระทั่งอาหารมันไหม้ก่อนนะฮะ แต่ถึงแม้จะผัดจนอาหารไหม้ไปแล้วนะครับ เจ้าแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยก็ยังสามารถทิ้งสปอร์ที่เขาเรียกกันว่าเอนโดสปอร์เอาไว้ได้อีกนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ในการงอกใหม่ของแบคทีเรียนะครับ คือเรียกง่ายๆว่าถ้าเราผัดข้าวเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไว้อีกเนี่ยแบคทีเรียมันก็จะงอกเงยขึ้นมาได้อีกฮะ และที่สำคัญคือไอ้เจ้าสปอร์ตัวนี้นะครับมันมีความโหดมากกว่าตัวแบคทีเรียเองด้วย ที่ว่ากันว่าความร้อนนะครับจะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยครับ เพราะในทางทฤษฎีเนี่ยสปอร์นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วไงมันก็เลยตายไม่ได้ มันเป็นแค่เพียงเมล็ดพันธุ์อย่างหนึ่งที่มีสารพิษอยู่ข้างในตัวมันนั่นเองครับ นั่นแหละครับ ยิ่งในเคสข้าวผัดนะครับที่เขาได้มีการเอาข้าวออกมาจากตู้เย็นมาวางแช่ไว้ในอุณหภูมิธรรมดา แล้วก็กลับเข้าไปเก็บในตู้เย็น 2-3 รอบเนี่ยมันก็เลยได้ทำให้แบบข้าวผัดนั้นนะครับมันมีแบคทีเรียทั้งก็สปอร์เลยเติมเต็มจนกระทั่งข้าวผัดนะกลายเป็นข้าวผัดพิษไปแล้วครับ แล้วยิ่งจำนวนที่ลูกชายได้กินมันเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือเขากินส่วนของแม่เข้าไปด้วยนะครับ มันก็เลยได้ทำให้ลูกชายเนี่ยได้รับสารพิษมากขึ้นคูณ 2 เลยครับ นั่นแหละฮะ มันก็เลยทำให้ในที่สุดนะครับ ทั้งร่างกายของลูกชายเนี่ยมันก็ได้ล้วนตับม้ามพังจนกระทั่งสมองบวมน้ำตายไปในที่สุดภายใน 2 วันหลังจากกินข้าวเลย ดังนั้นเองถ้าหากเพื่อนๆพบว่าอาหารของเราที่เรากำลังจะกินนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนั่นแหละ มันมีกลิ่นตุตุนะครับ ก็ไม่ต้องไปกินมันหรอก เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้เราแค่ฮากแตกฮากแตนได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่สามารถส่งเราไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เลยกันได้ทีเดียวนะฮะ ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินเพจ FNDiary นะครับสำหรับใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะฮะ และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย